ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันพรพิษพิมพิสารค่ะ ประธานชมรมไทยพวนอำเภอบ้านผือ จังหวัดอุดรธานีนะคะ ก็ขอขอบพระคุณกรมส่งเสริมวัฒนธรรมนะคะ ที่ให้ชมรมของเราได้มีโอกาสมาแสดงในการแสดงพื้นบ้านใต้ร่มพระบารมี เฉลิมพระเกียรติในหลวงรัชกาลที่ 10 ของเราในครั้งนี้นะคะ ซึ่งศิลปะการแสดงหรือว่าทุกอย่างนะคะ เฮาก็ รวบรวมจากการที่ ชมรมไทยพวนของเรามีการอนุรักษ์และก็สืบสานวัฒนธรรมประเพณี ซึ่งมีอยู่ 6 ด้านด้วยกันนะคะ ก็มีด้านภาษา ด้านอาหาร ด้านเครื่องแต่งกาย ด้านวิถีชีวิต ความเชื่อ และก็ด้านดนตรีค่ะ ซึ่งในมื้อนี้ จากรายการแสดงที่เราแสดงผ่านไปนะคะ ก็ รวบรวมเอาวัฒนธรรมทุกอย่างนะคะ 6 ด้านนะมาแสดงในมื้อนี้นะคะ แล้วก็สุดท้ายนี้นะคะก็ขอขอบพระคุณกรมส่งเสริมวัฒนธรรมอีกครั้งหนึ่งนะคะ ที่ให้โอกาสดีๆ แก่ชุมชนได้มีโอกาสเดินทางมาแสดงที่กรุงเทพค่ะก็ขอให้ติดตามรับชมผลงานเราได้อยู่ตลอดนะคะ ซึ่งเรามีที่ทำงานอยู่ที่พิพิธภัณฑ์ไทยพวนอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีค่ะ